ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga กันวันนี้มารีวิว ไอ ดี กันนะครับ ก็ก่อนจะเริ่มกดฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมได้ผ่านส่วนของเพจ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยให้หน้าช่องนะครับอีกช่องทางนึงการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดในช่องเช่นกันนะครับผมอ่ะโอเค ก็ ไอ ดี นี้นะครับอยู่เซิร์ฟอ่า rank สามนะครับผมก็มาดูกันครับในเลเวลเนี่ยนะฮะอยู่ที่ Master เก้าสิบห้า นะครับ วี พี สิบสอง นะฮะรายละเอียดอื่นๆนะครับสามารถนะครับ คอมเมนต์มาถามที่ใต้คลิปได้นะฮะแล้วก็ถามที่แฟนเพจของ Plern Zone ได้นะครับแล้วก็ไปดูรายละเอียดนะครับในเพจของ Plern Zone ได้รายละเอียดอื่นๆนะ ตัวลงตัวเลขต่างๆก็ไปดูได้ตรงนั้นนะฮะอ่ะโอเคนะครับทีมที่เล่นเนี่ยนะครับ อ๋อเป็น full ทีมบินนะครับ full ทีมบิน Master ยักษ์เขียว Master ลูเกียนะครับแล้วก็มีโฮโอไดแม็กซ์นะฮะเฮ้ยเจ๋งเลยนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับอันนี้ ค่าพลังรวมเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุด แปดเก้า ล้านนะตีไปทุ่นๆก็สิบหกล้านแล้วกัน โอ้โหถือว่า ไม่เคยเอา ไอ ดี บินมารีวิวนะฮะนี่คือ ไอ ดี แรกเลยนะฮะ มีไดแม็กด้วยครับถือว่าไม่ธรรมดานะอันดับอยู่อันดับที่ไหนเอ่ยน่าจะรวมเซิร์ฟหรือเปล่านะฮะต้องเช็คก่อน อยู่ top ยี่สิบห้า ของเซิร์ฟเวอร์นะครับตรงนี้ อของ ที่มีอยู่มีอะไรบ้างนะครับ โอ้ มีชุดแฟชั่นเยอะมากนะครับ มีหนึ่งชุดสอง สาม มีสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนาะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบมีชุดแฟชั่นยี่สิบชุดนะฮะถือว่าเยอะมากๆนะฮะ ตุ๊กตามีทั้งหมดสี่ตัว มีมัสคิปท็อกชิก เลิฟพัทแล้วก็คาบิคอนแฟลตนะฮะก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว สัตว์ขี่เนี่ยขี่เป็นบันกีลัสนะฮะ อ่ายังไม่มี skin นะครับเป็นบันกีลัสเนาะ อ่าต่อมานะครับเราไปดูภายในกันบ้างว่ามีตัวอะไรบ้างโอ้โห มีโปเกมอนให้เล่นเยอะมากนะครับก็ ไอ ดี นี้เนี่ยคือผมว่า โอ้คุ้มค่านะถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ เจ๋งเลยล่ะอืมมี อย่างที่ผมบอกครับก็มีโฮโอนะฮะ ไดแม็กซ์นะฮะเป็น Master ไดแม็กซ์ป่ะ อ่ะเป็นไดแม็กซ์นะครับ แล้วก็มีนี่ไงลูเกีย Master ยักษ์เขียวนะครับ Master แล้วก็มีคิวแรมยูโนวาครับมีกราดอนใต้ดินนะครับ Master ด้วยแล้วก็มีดาร์คโฮโอให้เล่นนะครับไคโอกาแฟลตนะฮะมีลาติออสกับลาติอาร์สแฟลตทั้งคู่นะฮะ แล้วก็มีนกวายเลจิกิกัสพิกาชูนะครับ เป็นพิกาชูเลสนะฮะ ลิซาดอน Master นะครับ มี แล้วก็มีลิซาดอนของซาโตชิด้วยนะครับ ร่างพิเศษ มีซุนเดะซุนเดะด้วยนะครับ ธาตุหินนะ มีเชเลบีซุยคุนนะครับ คาตาน่า เรซิลัมนะครับ ก็ถือว่ามีให้เล่น โอ้ มีเมทากรอสนะฮะ ร่างพิเศษด้วยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ มีตัวละครหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ มีคิวเรมโคตรเยอะเลย เนี่ย เซครอมเทลัม ทำแบ็กไว้ได้ มีบาเซฟารอนด้วยนะ ก็ถ้าดูจากตรงนี้นะ อ่า ไดแม็กหนึ่งตัวนะครับ Master เนี่ยมี หนึ่ง สอง สาม Master มี สี่ ตัวนะฮะ ไดแม็กหนึ่งตัวเป็น ห้า นะครับ ของที่ใส่อยู่ในตัวหลักนะครับ จะมีอาวุธดาวอยู่ ห้า ชิ้นเลยนะครับ หก ชิ้นนะฮะ ทั้งล่างอีกนะ มีหมัดดาว เขี้ยว speed ดาว สอง อัน ท่อนไม้ดาว กิลาติน่าดาว หนึ่ง อัน แล้วก็ผ้าโพกสีเหลืองดาวนะ ตรงนี้ ถือว่าโหดเอาเรื่องอยู่นะตรงนี้นะ แล้วก็คุณสมบัติปลด สาม ช่อง ไบแม็กซ์ เปิดแล้วนะฮะ ตรงนี้ นี่ครับ รี skill อุ้ยหู โอเค ทำลาย skill ได้เยอะเลยนะครับ มี After Glow ด้วย มีริบบิ้นด้วยนะครับ หู ริบบิ้นเยอะมากนะครับ สิบ อันนะ มีริบบิ้นหลายแบบด้วยนะครับ เยอะมากเลย มีทุกอันเลยนะ มีแชมป์ มี Master อลังการ ขอพร โอ้โห เยอะมากเลย มีริบบิ้นหลายประเภทมาก skill ลึกลับ สิบสอง ช่องครับ เน้นๆเลย สีทองหมดเลยด้วย แจ่มมาก อ่า เครื่องประดับที่ใส่นะครับ โอ้โห มีประดับทองคำเยอะนะฮะ เท่าไหร่เนี่ย สี่ สามสิบสอง สี่ สี่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ชิ้นนะครับ มีประดับทองคำ สิบแปด ชิ้นนะฮะ โฮโอใส่เป็น supreme บวกร้อยด้วยนะ โคตรเจ๋งเลยครับ ตีบวก สามสิบสี่ นะครับ ยีนี่ อัพเกือบเต็มนะ แล้วก็ลูเกียใส่ เขี้ยวมังกรบวกเก้า มีริบบิ้นใส่นะฮะ skill สิบสอง ช่อง โอ้โห โหดจริง เครื่องประดับใส่เป็นเซตวอลคิงนะ ยักษ์เขียวเป็น speed ดาวนะครับ เขี้ยว speed ดาวเนี่ยเพิ่ม speed อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถูกต้องเลยนะครับ ยักษ์เขียวต้องใส่แบบนี้นะ ริบบิ้นก็มีนะครับ skill ลึกลับนะครับ อ่ายังไม่ปลดนะฮะ เหลืออีกหน่อยนึง ต้องเก็บ โอ้โห แค่ สิบ ชิ้นเองก็ปลด สิบสอง ช่องได้แล้ว แล้วก็ใส่เป็น Primal Pendant ครับ ถูกต้องครับ เพราะว่า อ่า เจ้ายักษ์เขียวมี skill control ด้วยนะครับ ใส่ชุดนี้ถูกต้องเลย อ่า ถือว่าแจ่มนะฮะ จัดว่าดีนะฮะ จัดว่าโหดเลยนะฮะ ดูดิ สิบหก ล้าน เศษชิปนะครับ มีอยู่พันกว่านะ แล้วก็มีทั้งในอีกนะครับ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ได้นะครับ บวกไอ้ทุกที่ย่อยเมื่อกี้ด้วย ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะ ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ อ่ะ ขอดูของในกระเป๋ากันหน่อย มีสติกเกอร์ เซคคอมเบซิลัมอย่างละเก้าเนาะ แล้วก็มีเลจิกิกัส หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ไดแม็กห้าครับ แล้วก็ดิสกิล จีปาถะอีกประมาณร้อยกว่าๆนะฮะ ดิสกิลที่เปิดแล้วอีกพึบเลย ดูดิ มีเพิ่มโกรธด้วยนะครับ ดูดิ เพิ่มโกรธแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามชิ้น อันนี้หาโคตรยากเลย แล้วก็มีเพิ่มโกรธแบบเคลื่อนไหว สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งชิ้น สังเคราะห์แสงระดับสี่ก็มีนะครับ เยอะเลย ดิสกิลบัตรจับเหลือเจ็ดใบ นะครับ หนังสือกราดอนนะครับ โอ้โห มีให้ เก้าร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะ ขออภัย หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะฮะ หินถ่ายทอดมีทุกสี ดี เอ็น เอ เจ็ดสิบแปด นะ โอ้ ถือว่าใช้ได้ครับ มีมงกุฎโกลบอลแคป สิบ ชิ้นนะ เออ เยอะนะครับ ของค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ ตราสัตว์ขี่ของโซเนอาร์เจ็ดสิบเอ็ด ชิ้นนะ ก็ถือว่าเยอะเลยล่ะ ใช้ได้เลยทีเดียวนะตรงนี้นะ ทีมที่สามารถจัดได้เนี่ย เล่นได้หลายทีมครับ นี่ครับ ทีมผสมก็ได้นะครับ ทีมไฟก็ได้นะ แล้วก็นี่ครับ ลาติออส กับลาติอาส บวกด้วยลูเกียก็ได้ ถ้าเอาไปทำ master ต่อก็โหดเหมือนกัน ตรงนี้ก็ถือว่านะฮะ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของฟาร์ม ผมพาไปดูฟาร์มแป๊บหนึ่ง ฟาร์มเขาได้จัดหรือเปล่าเนาะ โอ้ ฟาร์มก็มีบ้างครับ ต้องเข้าไปดูของข้างในนะครับ ว่าเขาซื้ออะไรบ้าง ก็ซื้อหลายอันอยู่นะ อ่ะ ตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งนะครับ อ่ะ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ รายอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันมาได้ แล้วก็ไปดูที่เพจได้นั่นเองนะฮะ ก็ก่อนจะจากกันครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยแล้วกัน แล้วพบกันใหม่นะฮะ ในคลิปหน้า See you again สวัสดีครับ